สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเป็ดพะโล้กันนะคะ วันนี้จะทำสูตรฮ่องกงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ ในการทำเป็ดพะโล้กันเลยค่ะ
วันนี้เราจะใช้เป็ดไซส์ M นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพัน นะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้ม แล้วก็มีเกลือสำหรับที่เราจะล้างเป็ดค่ะ เราจะมาดูเครื่องเทศกันค่ะ ก็จะมีหอมแดง มีผักชี มีอบเชย มีผงพะโล้ มีลูกผักชี มีซวงเจีย มีใบกะวา แล้วก็มีกระเทียม มีโป๊ยกั๊ก มีพริกไทยเม็ด มีขิง แล้วก็มีข่าค่ะ เราจะทำการล้างเป็ดด้วยเกลือและก็น้ำส้มก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เราจะใช้เกลือโรยให้ทั่วตัวเป็ดแล้วก็ขัดขัดนะคะ ขัดทั้งในตัวเป็ดและก็ข้างนอกของเป็ดนะคะ ขัดหนัง พอเราลงเกลือเสร็จแล้ว เราก็จะใช้น้ำส้มราดลงไปในตัวเป็ดนะคะ เพื่อทำความสะอาด แล้วก็เพื่อดับคาว เวลาเรานำเป็ดไปทำพะโล้ ผิวหนังของเป็ดเขาจะเป็นสีเรียบเนียน จะไม่ด่างๆนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำเป็ดไปล้างน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ต่อไปเราจะทำการคั่วเครื่องเทศนะคะ จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ข่าใส่ขิง ใส่อบเชย ใส่หัวหอม เมล็ดผักชี ผักชี ใบกะวาน ซวงเจีย กระเทียม พริกไทย และก็โป๊ยกั๊กนะคะ จากนั้นเราก็จะคนคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ให้เกิดความหอม แล้วก็ให้น้ำมันระเหยในเครื่องเทศของเราออกมาให้เยอะที่สุดนะคะ พอเราคั่วเครื่องเทศของเราเสร็จเรียบร้อยก็นำไปห่อผ้าขาวบางค่ะ ต่อไปเราจะไปทำพะโล้เป็ดกันนะคะ เราจะใช้น้ำสี่ลิตรค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องเทศของเราที่ห่อผ้าขาวบางลงไปนะคะ ปรุงรสด้วย ผงพะโล้ น้ำตาลกรวด น้ำตาลทราย เกลือ ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วเราก็จะเติมเหล้าจีน แล้วก็ปล่อยให้น้ำพะโล้ของเราเดือดไป สิบห้า นาทีก่อนที่เราจะนำเป็ดของเราลงไปนะคะ แล้วก็นำเป็ดลงไปเราจะเอาด้านอกลงไปก่อนนะคะ ด้านอกลงไปก่อนต้ม ยี่สิบห้า นาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบห้า นาที เราก็จะมากลับเป็นด้านหลังของเป็ดลงไปนะคะ ด้านหลังจะสุกเร็วกว่า เราจะต้มแค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ พอครบเวลาเราก็เอาไม้จิ้มดู ถ้าไม่มีเลือดไหลออกมา ก็แสดงว่าเป็ดของเราสุก สุกดีก็นำออกมาวางบนตะแกรงแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆค่ะ แต่รสชาติอร่อยมาก ลองไปทำกันดูนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ